เมื่อวานเข้าไปห้องปรากฏว่าจะเอาให้ทำห้องห้องหนึ่งปรากฏห้องล็อกเข้าไม่ได้
ตาบัวแดง
ขอตัดสองถุงนี้เลยนะ อันนี้อะไรเอ่ย
เกลือ
รู้ได้ไงว่าเป็นเกลือ
ที่บ้านหนูใช้
ที่บ้านหนูใช้ใช่ไหมคะอันนี้คือเกลือค่ะใช่ไม่ใช่น้ำตาลเนาะ คุณคุณจะทำอะไรนะ เดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำที่ครูช้อนตวง
เช็ดกระดาษ
เช็ดได้เช็ดเช็ด คุณคุณจะทำอะไรนะ ได้ไหมคะ คือมันลืมมาถ้วยมาจะยืมถ้วยโทรศัพท์เอากลับไปหอซะแล้ว โทรศัพท์กลับไปหอแล้วก็เลยไม่มี คุณครูใส่แป้งเต็มถ้วยหรือยังคะ เต็มยังบอกคุณครูด้วยนะ เต็มยังคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วใส่กระมังนี้ไว้ใส่ถ้วยแล้วนะ เอ๊ะคุณครูจะใส่แป้งไปกี่ถ้วยนะ เด็กๆคิดว่าคุณครูจะเอาแป้งใส่ในกระมังนี้กี่ถ้วย
สอง
ไหนใครว่าสอง ใครว่าไม่ใช่ ใครว่าไม่ใช่สอง คิดว่าจะใส่กี่ถ้วยนะ
สาม
ลองดูนะว่าคุณจะใส่กี่ถ้วยกันแน่ ตอนนี้เต็มหรือยังคะ
เต็มแล้ว
หนึ่งแล้ว
สอง
นะนะสองแล้ว
ใช่สอง
ยังยังไม่พอยังไม่พอค่ะ ใครที่ทายว่าสองไม่ถูกแล้วเนอะคุณครูไม่ได้ใส่สองแล้ว คุณครูใส่เท่าไหร่กันแน่นะ
สาม
ใส่สาม
สาม
เออจะใส่เท่าไหร่ใครจะทายถูกนะ
ใส่สาม
ใส่สี่
สามครึ่ง สามนิด
ใส่สามครึ่ง
สามนิด
เต็มแล้ว
สามหน่อยหน่อย
เต็ม
แล้ว
เต็มแล้ว
พอแล้ว
สาม
พอแล้ว
อ่ะ มีแป้งอยู่ตรงนี้กี่กองแล้วคะ
สาม
อย่างนี้คุณครูจะ เอานี้บ้างแหละ เอาเกลือ
ทำไมต้องใส่เกลือกันด้วย มันจะได้กรอบแป้งมันจะได้กรอบ
สีอะไรแป้งเลย คุณครูเอาเกลือ ใส่ถ้วยนี้นะคุณครูตักอันนี้ตักเกลือมาใส่ถ้วยถ้วยอันเดิมใช่ไหมที่ครูตวงแป้งเมื่อกี้เนอะ ดูนะคะคุณครูจะใส่ไปตรงนี้นะเต็มไหมยัง
ยัง
ด้วยนะถ้าเต็มแล้วบอกครูด้วยนะ เต็มยังคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว อ่า โอ้ยครูใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
เกลือกับ
ใส่
เท่าไหร่คะ
สาม
ถ้วยใส่
เกลือ
หนึ่ง
ถ้วยคราวนี้คุณครูจะใส่อันนี้ละ
น้ำน้
อะไรเอ่ย เด็กคิดว่าครูจะใส่น้ำเท่าไหร่
สอง
หนึ่ง
สองแก้วเดียว แก้วเดียวแก้วเดียว
เด็กๆดูสิคะ
แก้วเดียว
ตอนแรกตอนแรกแป้งมันกองเป็นภูเขาเลยพอกูน้ำใส่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กัน
ฮะ เห็นไหมคะเห็นไหมลูก
มันไหลไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันไหลไปแล้วอุ้ยเห็นไหมคะ
มันไหลแล้ว
เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมลูก
เห็น เห็น
ครูจึงบอกให้นั่งบนเก้าอี้ไงเมื่อกี้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวนะครูจะเอาน้ำเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
มันละลาย
เป็นทำทาง
โอ้ยภูเขาพังเลยพังเลย ลูกสังเกตเองนะคะว่าวิทยาศาสตร์ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวให้สรุปเอง ตอนแรกเนอะเห็นไหมแป้งมันเป็นผงๆแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นไงละ
ละลายเปียก
เริ่มแล้วคะ เออมันยุบหายไปเนี่ยเลือดน้ำยังเยอะอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช
เห็นไหม่คะน้ำเต็มเลยเนาะ ทำไงดีล่ะ ถ้าน้ำมันหมดอะทำไงดีคะ
กวนกวนกวน
อึ๊บอึ๊บตอนนี้น้ำไปไหนละ
เริ่มหาย
ยังเยอะอยู่เลยเนาะอันนี้ครูขอคนหน่อย ขอคนหน่อยเนาะ อุ้ยน้ำยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ไหม
ไม่มีแล
เริ่มหายแล้ว
้ว
เออตอนนี้แป้งเริ่มเป็นไงละ
เป็นก้อน
เริ่มเป็นไงคะ
เป็นก้อน
เริ่มก้อนแล้วนะลองดูสิ ฮะ ต้องใส่น้ำอีกเหรอคะ จริงเหรอ อุ้ยตอนนี้แป้งเริ่มเป็นไงละ
แข็ง
มันเป็นผงๆเหมือนเดิมไหม
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วเนาะ อ่ะช่วยคุณครูไหมคะอยากลองไหม
ยา
อ่ะช่วยช่วยกันกดเลยค่ะช่วยกันกดได้เลย
ไอ้ก้ากำลัง
อืม
กินได้ไหม
มุกกี้ชิมเลย
กูจะกินได้เหรอ
ฮะตกลงว่าครูทำขนมใช่ไหมเนี่ย
ขนม
ขนม
ใช่ไหมครูใส่เกลือเยอะไหมคะเมื่อกี้เนี้ย
เยอะ
เยอะถ้าครูใส่เกลือเยอะแล้วมันจะเป็นขนมได้ไหมเนาะ
ไม่ได้
เออ
ขนมเกลือ
อ่ะ
ขนมเค็ม
ขนมเกลือ อ่ะถ้าทำขนมต้องใส่อะไรคะ
น้ำตาล
ตอนนี้ครูใส่เกลือไปอ่ะมันเป็นอะไร ดูนะ มันเริ่มเป็นอะไรคะ เพราะฉะนั้นเวลามีแฟนเนาะ เป็นครูปฐมวัยแบบสอนหนังสือเวลามีแฟนก็อ่ะตัวเองอันนี้ ว่าแล้วใช่ไหมนั่งก่อนเราใช่ไหมเราไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกันระหว่างอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องสอนนะมาแล้วก็เทบึบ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 ตัวเองนั่งไป นั่งแล้วขยำไปปั๊บสุดท้ายมันจะกลายเป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นดินน้ำมัน
อ่าจากเมื่อกี้แป้งที่เป็นผงๆเป็นอะไรแล้ว
เป็นก้อน
เป็นก้อนแล้ว สีมันเป็นเหมือนเดิมไหม สีเหมือนเดิมไหม
คือไม่ใช่น้ำร้อน
เหมือนไหมคะ
มีใช้น้ำร้อน
อ่า
ขาว
อ่ะบีบ อยากได้บ้างก็คานเข้าไปเอาลูก
อิจฉา
อ่ะเอาไป มุกกี้ อ่ะส่งให้เพื่อน
เดี๋ยวคีจ้าไปเลย
เอาไหมเอาไหมแบ่งกัน
ครูทำบัวลอย
เริ่มจะหิวแล้วคุณบัวลอย
คือจริงๆแล้วมันจะต้องตวงให้พอดีนะคะเมื่อกี้นี่ เราตวงแป้งสูงขึ้นไปนิดนึง
แต่ใส่น้ำร้อนมันจะละเอียด
อ่ะลูกส่งให้เพื่อนด้วยต่อ
อีอ้วน อีอ้วน
ทุกคนจะมีแป้งในมือคนละหนึ่งก้อนนะ
ทำอะไร
คนมีคนละหนึ่งก้อน
มีแป้งในมือยัง
ยังไม่มียัง
ใครยังไม่มีแป้ง
หย่อย
กัน เตยมีไหมแบ่งกันน้อยๆ
ขอแบ่งกัน
น้อยๆส่งไปอีกส่งไปอีกแบ่งแบ่งอีกแบ่ง
ขออีกขออีก
ส่งไปแล้วนะ และสังเกตนะคะระหว่างที่ลูกทุ่งบีบกับบีบไปนานๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
ใครยังไม่ได้เกลือ
มันแปะ
มีใครยังไม่ได้แป้ง
บีบไปเรื่อยๆ
เอาบีบบีบบีบเข้าไป
หญิงได้หลับไปแล้ว
โอ้
ใครยังไม่ได้บ้าง
นี่นะคะแป้งกินกินกิน อะไรสุดๆเลย นี่คือ นี่คือนมไม่หย่อย มาน้ำจุ๊บ
ใครได้ก้อนเล็กเกินไปมีไหม
นมไม่หย่อย
อยากได้เพิ่มไหมคะ
ใครเรียกว่า นี่คือนมไม่หย่อยนะแก
ทุกคนลองบีบของตัวเองนะแล้วลองเทียบกับของเราของเพื่อนใครดีกว่ากัน
นี่ หย่อยนะนมไม่หย่อยกับนม
เราของเพื่อนใครดีกว่าจับของเพื่อนดูด้วยจับของเราด้วย แล้วลูกสังเกตนะคะความเป็นวิทยาศาสตร์มันมาตรงไหนบ้างตอนนี้มันมีกี่เรื่องแล้วความเป็นวิทยาศาสตร์
การสังเกต สัมผัส
หย่อยเขาบอกจับของเพื่อน จับของ
เป็นวิทยาศาสตร์มันมากี่เรื่องแล้วคะจำได้ไหมเนี่ย
จับของเพื่อน จับของเพื่อนบีบ
เริ่มตั้งแต่เทแป้งเข้าไปแล้วมันเป็นผงใช่ไหมคะ
อันนี้มันไขมันนะ
แล้วก็เราเทเกลือเข้าไป ความแตกต่างของ
เป็นเม็ดเกลือ
อ่ะคราวนี้พอหลังจากบีบแล้วลองจับของตัวเองของเพื่อนนะ ตอนแรกแป้งมันนะคะที่เรามาถึงมือเราใหม่ๆ มันรวมตัวเป็นก้อนนี้ไหมคะ อ่ามันยังมีความเป็นผงๆอยู่ไม่ละเอียดอยู่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เริ่มเป็นไงคะ ยิ่งบีบมันยิ่งเป็นไงคะ มันนุ่มขึ้นไหม
คุณรัฐทำอะไร
พอบีบไปนานๆเกิดอะไรขึ้น ของใคร
มืดมากอะเธอมืดมากอะ
คะ อ่า ทีนี้ ได้ทุกคนยังอ่ะทุกคนปั้นเป็นก้อนกลมๆไหนดูที่ก้อนของหนูแค่ไหน ก้อนกลมๆค่ะ
ดูดิ
กลมหรือยังคะ กลมแล้วดูที่ได้ก้อนแค่ไหนคะ
ภาพซูมค่ะภาพซูม
เรียนเหมือนชาวบ้าน
ไหนคะของคุณครูได้ก้อนแค่นี้เด็กๆได้ก้อนไหนคะ
เท่าของคุณครู
ไหนคะใครเท่าคุณครูบ้าง
เท่าของไข่นกกระทา
ไข่เป็ด
ชิมได้ไหมไข่เป็ด ปั้นเองชิมได้ไหมคะลองแตะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้เปล่า ลองเอาแตะได้ไหมลองแตะได้ ชิมกิน เกิดอะไรขึ้น
มันเค็มค่ะมันเค็ม
อ่ะเออตรงนี้ เด็กๆว่าสีนี้สวยหรือยังคะ
ไม่สวย
ไม่สวยทำยังไงถึงจะสวยล่ะ
ใส่
เติมสีเข้าไปเนอะเอ๊ะจะเอาสีอะไร
สีแดง
สีเขียว สีเขียว
สีเขียว สิบนาทีแล้ว
สีนั่นแหละ
เราก็มี
นี่นี่ค่ะอาจารย์โอ